สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมจะขอพาทุกท่านครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์สารสกัดจากเห็ดถั่งเช่า Cordymax ซี เอส โฟร์ ครับ สำหรับเห็ดถั่งเช่าครับหรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Cordyceps sinensis นั้นสามารถเรียกได้ในหลายๆชื่อเลยไม่ว่าจะเรียกว่าเห็ดถั่งเช่าหรือถั่งเช่าเฉยๆหรือตังถั่งเช่าหรือหญ้าหนอนก็ได้ครับโดยต้องบอกเลยว่าถั่งเช่านั้นถือว่าเป็นสุดยอดแห่งราชาสมุนไพรทั้งหลายเลยเพราะมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมากมายครับและยังได้ถูกบันทึกในตำรายาแพทย์แผนจีนมาแล้วกว่าพันปีอีกด้วย โดยสาเหตุครับที่เราเรียกถั่งเช่าว่าหญ้าหนอนเป็นเพราะว่าถั่งเช่านั้นเป็นเห็ดราชนิดหนึ่งครับที่จะอาศัยอยู่กับตัวอ่อนของหนอนชนิดหนึ่งและเห็ดรานี้จะขึ้นบนตัวหนอนในฤดูหนาวครับและเมื่อถึงฤดูร้อนตัวหนอนจะตายลงเห็ดรานี้ก็จะเติบโตและงอกออกมามีลักษณะเป็นหญ้าที่งอกออกมาจากตัวหนอนเราจึงเรียกมันว่าหญ้าหนอนครับโดยเห็ดรานี้มีชื่อวิทยาศาสตร์ย้ำอีกครั้งว่า Cordyceps sinensis ครับ เห็ดถั่งเช่านั้นถือได้ว่าเป็นสมุนไพรครับที่หาได้ยากมากๆครับโดยจะพบเฉพาะบนยอดเขาสูงของจีนครับที่มีอากาศหนาวเย็นสลับร้อนเท่านั้นอย่างที่บอกไปแล้วเพราะเห็ดขึ้นบนหนอนในหน้าหนาวและงอกออกมาในหน้าร้อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องขึ้นที่อากาศเย็นสลับร้อนเท่านั้นและการขึ้นไปครับเก็บ เจ้าเห็ดถั่งเช่านี้ก็ต้องปีนเขาขึ้นไปแล้วก็ต้องไปคลานไปงมเก็บครับตัวหนอนว่ามีเห็ดถั่งเช่าขึ้นหรือเปล่าแบบที่ท่านเห็นในรูปด้านขวาล่างเลยด้วยความที่หายากแบบนี้จึงทำให้ในอดีตครับเห็ดถั่งเช่าถูกสงวนเป็นอาหารบำรุงสำหรับจักรพรรดิหรือฮ่องเต้จีนเท่านั้น และทำให้ราคาของเจ้าสมุนไพรที่ชื่อว่าเห็ดถั่งเช่านี้แพงยิ่งกว่าทองคำซะอีกคือราคากิโลกรัมละกว่า สองแสน บาทเลยทีเดียว และหนึ่งในคุณประโยชน์หลักของเห็ดถั่งเช่าครับนั่นก็คือช่วยส่งเสริมสุขภาพทางเดินหายใจและเมื่อทางเดินหายใจของเราสามารถดูดซึมออกซิเจนได้มากขึ้นจึงส่งเสริมให้สมรรถภาพทางร่างกายดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งหลักการในการเลือกรับประทานครับสารสกัดจากเห็ดถั่งเช่าที่ถูกต้องครับท่านควรจะเลือกรับประทานเห็ดถั่งเช่าสายพันธุ์ที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพสูงสุดและควรเลือกผลิตภัณฑ์เห็ดถั่งเช่าที่มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับด้วยครับ และจากเมื่อสักครู่ครับที่บอกไปแล้วว่าเห็ดถั่งเช่านั้นเป็นสมุนไพรที่หาได้ยากมากๆต้องปีนเขาขึ้นไปเก็บแล้วต้องไปงมตามตัวหนอนครับว่ามีเห็ดถั่งเช่าขึ้นหรือเปล่าทำให้ถูกเป็นอาหารสงวนสำหรับจักรพรรดิจีนเท่านั้นและราคาแพงยิ่งกว่าทองคำด้วยเหตุที่มันหายากแบบนี้ครับจึงทำให้ รัฐบาลจีนครับได้หาทุนวิจัยในการที่จะสามารถวิจัยและเพาะพันธุ์เห็ดถั่งเช่าได้เองในห้องปฏิบัติการไม่ต้องขึ้นไปเก็บบนเขาอีกต่อไป และบริษัทฟาร์มาเน็กครับได้ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลจีนโดยทุ่มเงินวิจัยเห็ดถั่งเช่าสายพันธุ์ ซี เอส โฟร์ ขึ้นมา ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่สามารถเพาะพันธุ์ได้ไม่ต้องปีนขึ้นไปเก็บบนภูเขาอีกแล้ว และสายพันธุ์ ซี เอส โฟร์ นี้ยังเป็นสายพันธุ์ที่มีสารสำคัญที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพสูงสุดอีกด้วย และโดยความที่ฟาร์มาเน็กเป็นผู้ให้ทุนวิจัยกับรัฐบาลจีน จึงทำให้ฟาร์มาเน็กเป็นผู้ได้ลิขสิทธิ์ในการผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เห็ดถั่งเช่าสายพันธุ์ ซี เอส โฟร์ ครับ ย้ำประโยชน์กันอีกครั้งครับ นั่นก็คือประโยชน์ในเรื่องของการส่งเสริมทางเดินหายใจทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าและลดความเหนื่อยล้าจากการออกกำลังกายอีกด้วย ขนาดรับประทานเบื้องต้นเลยก็คือ สอง แคปซูลวันละ สอง ครั้งหลังอาหารเช้าและเย็น หรือสามารถเพิ่มเป็น สอง แคปซูลวันละ สาม ครั้งก็ได้ หรือสูงสุดได้ถึง สาม แคปซูลวันละ สาม ครั้งเลยครับ แนะนำให้รับประทานพร้อมอาหารหรือหลังอาหารทันทีครับ และนี่เลยคืองานวิจัยของเห็ดถั่งเช่า Cordymax ซี เอส โฟร์ ครับที่ช่วยในเรื่องของการดูดซึมออกซิเจน ช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย และช่วยลดความล้าจากการออกกำลังกายอีกด้วยครับ อย่างที่เห็นเลยว่า peak ออกซิเจนเพิ่มขึ้น นั่นคือดูดซึมออกซิเจนได้มากขึ้น Work Output มากขึ้น คือออกกำลังกายได้มากขึ้น และ Lactic Acid ลดลง Lactic Acid คือสารที่ก่อให้เกิดความล้าครับ Lactic Acid ลดลง จึงทำให้เกิดความล้าลดลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นหากท่านต้องการรับประทานผลิตภัณฑ์สารสกัดจากเห็ดถั่งเช่าเพื่อสุขภาพที่ดีแล้ว Cordymax ซี เอส โฟร์ พร้อมเป็นคำตอบให้กับท่านอย่างแน่นอนครับ